เอาขอเสียงของแท้ผู้เวียงดังๆนะเลย มาทาน แกน่ะของแท้แกบอกว่าแกเป็นของแท้ฉันเลยต้องขอไปบอกแม่ขอกระถัง200ได้ไหมแม่ยืนดูเธอทรงโคตรเท่เดินมาทำอะไรก็ไม่รู้จะบอกฉันว่าให้ฉันได้ไปดูขนาดเธออยู่คอนโดซาบูฉันเมาอยู่ในสตูจะรู้ว่าผมเป็นของแท้เรื่องมงเรื่องเมียจะไม่กลัวแน่ๆจะสามารถเป็นชิดฉันเอาหมดแน่ถ้าฉันไม่ได้เอาลงจะได้แย่ของแท้ของแท้ด้วยขนาดของแท้ด้วยขนาดของแท้ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะ ขอบคุณครับคุณแม่ของแท้ <laughs> เฮ้ย เอาขอเสียงวัยรุ่นดังๆได้แล้ว สุดยอด ขอบคุณครับ
ขอถวายของแท้พระเจ้าค่ะ
อีหยังของแท้
เอาว่ามาบางหันแหละพระองค์
ดีโยของแท้ทั้งนี้บ่เป็นตาย่าน
ดอกกันไทยเอ้ย
เพคะเสด็จพี
ช่วงนี้ได้สังเกตบ่ลูกชายของเขาบอกว่า ตอนนี้ปิ่นทองบ่มาเข้าเฝ้าพ่อจักเทื่อเลยบ่รู้จักว่าเป็นอีหยัง
แม่นแล้วเพคะเสด็จพีตั้งแต่ว่าปิ่นทองไปเรียนวาวเมื่อนั้นการส่งหายหน้าหายตาลบหน้าพ่อกับแม่เลยนะเว้อ
พระองค์เอ๋ยแปลกแปลกแล้วฝูงหมูปลาโหลดจังสิทำสันใดจังสิคือปลาขาว ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่เร็วพระเจ้าค่ะ
เรื่องอย่างเวอร์
ไก่น้อยเซิ่งเป็นเท
ว้าว โอ้ยเจ้าไปแอบเห็น
พ่อแม่พ่อแม่
เสียงผู้ใดแซ่บๆมาเหรอ
เฮ้ย
ไปแอบเบิ่งมันกันนะเว้อ
ไม่ไง
เสียงหมาตัวไหนวะ
เอาหมาแม่มันตีเบาได้ เพราะเป็นหมา
อย่างเรา
เรานี่อามาตย์ผู้เข้มแข็งที่สุดในราชวังแห่งนี้ มีอำนาจ
ผมดกโปกไรเนาะ
มีอำนาจกว่าพอพญากับแม่พญา ตอนนี้พวกเจ้าย่างก้าวเข้ามาสู่ภายในเขตพระราชวังหลวงเลย
พระราชวัง
เห็นบ่นั่น พอพญากับแม่พญานางโคโมยรีบไปทำความเคารพเร็ว
มาชูเร็วเร็วเร็ว มือเรียกงามย่ำดีแล้วมือ
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ความสุขที่มีแก่เจ้าตากับได้ มีธุระอะไรเจียงมาหอดพี่หนู
เฮ้ยก็มีธุระแล้วนะพระเจ้าค่ะจังมา
อ้าว
มีอะไรก็ว่ามาทีละ
ข้าพเจ้ามีเรื่องจะกราบทูลพระเจ้าค่ะ
มีอย่างว่ามา
เรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องเร่งด่วนนี่ละบาด คันกราบทูลไปแล้วนี่จะว่าประหารชีวิตผู้ขายบ่พระเจ้าค่ะ
บ่ประหารดอกคุณตา มีหยังกับฟ้าวเว้ามาโลด
อ๋อตายแล้วเจ้า เรื่องมีอยู่ว่า เขาเจ้าว่าสาม
โอ้ย
ห้าขวบ
บัดว่าเป็นสร้างเขา
ตากับยายเอ้ย ให้พวกเจ้าเว้าใจแก่ยาสุเรามีปัญหาข่อยบ่มีวิชาพอสิแปลออกมาได้
ถวายบังคมไปค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ความสุขที่มีแก่เจ้าว่ามา
อัน โอ้ยเอาเดี๋ยวนี้ละ
ห้าเอา
อันคือจังสีดอกพระโอ
คือจังได
ก็คือว่า พระโอรสปิ่นทอง
อืม
ได้ไปให้คำมั่นสัญญากับอีแก้วลูกผู้ขา
อืม
ว่าสิไปเอามันมาเป็นนางลูกนางเมีย
อืม
นี่ก็เลยมือนัดมือหมายมาแล้ว ก็คือมาเห็นไปจักเกียแล้วเนาะพระองค์
สั่งว่าแต่เพคะเสด็จพี่
โอ้ยเฮ้ย วัวเตี้ยงกันวะหยุดกลับมาทำมังกรเดี๋ยวนี้
เออปักน้อยๆน่ะมาตื่นขึ้นกับเธอแต่ว่า
ใจเย็นๆเพคะเสด็จพี่คอยปากคอยเบาเพคะ
และสองตายายมาเว้าใจของเขามันหอนหิงเดละน้อง
ไปเงี้ยวหยอด
ละขันบ่แม่นความจริง คือดังคำกล่าวทั้งสองเท่าสีเท้าตาย
ตายนะยายตายนะยาย
โทษของการก้าวไล่พระโอรสคือปาน ละสร้างบ่เจียมสังขารเบื้องหน้าตีดินกับฟาม ละสู่สังมหารกามเอาว่าจะมาว่าเก่าพระโอรสของเขา นัดลูกสาวเจ้าไว้สิหามือไปสู่ขอโอ้ยเด้นอ โอ้ยละนาม
อีหยอด
นี่ตากับได้
เออ
พวกเจ้ายังมาบอกมาว่า พระโอรสของเขานี่เป็นลูกสาวจะไว้แล้วสิไปสู่ขอพวกเจ้ามันบ้าไฟสูงแต่ถึงป่านต้องขอบคุณ
เสด็จพี่เพคะ
ก็ได้ชัก
ใจเย็นๆก่อนเพคะเสด็จพี่
ขันพระองค์พ่อเสียเอิ้นพระโอรสปิ่นทองมาถามก็ได้ไหมครับพระองค์
แม่นพระเจ้าค่ะ
แม่เพคะเสด็จพี่ปิ่นทองเอ้ยอยู่ใส่นอลูกหล่าออกมาให้แม่ถามเบิ่งความจริงจากเรื่องจากคำเบิ่งดูลูก
ย่างเหลี่ยมหยักหยักมากกว่ามันขาดสื่อไหมวะ
เปิดตาเนี่ยเบาเนาะ
เดียวผู้เดียวกันผู้เดียวกัน
ถอยบังคมไปอย่างกับเสด็จพ่อเสด็จแม่
เขาสู้ที่ไปเกเจ้าเป็นทอง
มันมีเรื่องอะไรเนาะคือเอะเสียงดังโวยวายแต่บรรยากาศ
ปิ่นทองเกี่ยวฟังให้ดีลูกนะ เดี๋ยวนี้มีสองตายายเขามากล่าวหาว่า เจ้าเป็นลูกสาวเขาไปแล้วสิไปสู่ขอ
จ้า
เรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่ว่ามา
ปิ่นทองเป็นกษัตริย์ตัดแล้วบ่ขึ้นคำเด้อลูกหลาความจริงมันเป็นจังไดลูก
เอ อ
ปิ่นทอง
คือว่า มันคือความจริงบรรยากาศเสด็จพ่อ
เฮ้ยหยุด
เสด็จพ่อเสด็จแม่ แค่ที่ลูกรับปากไป ก็ย้อนมาลูกอยากได้เบาขึ้นสื่อๆดอกพะยะค่ะ
สั่งรับปากคนไปทัวร์เด้อลูกหลายาย แล้วลูกสาวเจ้าอยู่ไสล่ะยายมานำบ่
อัน มาอยู่ไปครับพระองค์ อันแก้วเอ้ย
จ้า
ออกมาเป็นลูกแล้วเร็ว
แก้วคนสวย
เกี่ยวมาบ่ มาแล้วพระยาค่ะเสด็จพ่อ
คนดีที่เป็นท้อง
โอ้
แม่สิเป็นโรค
ผู้พี่ล่ะเสด็จแม่ โอ้ย
มันจังว่าจะได้เขาว่างเป็นหลักสื่อสูตรแต่
มันนั่งยังอยู่นะตอนนี้ใส่บาตรกันแล้ว
โอ้ย
ทำไมบังคับ ทำไมบังคับ เสด็จพ่อ
เออ
ทำไมบังคับพี่คะเสด็จยา ทำไมบังคับพี่คะเสด็จปู่
หยุด โอ้ย นี่ไกลๆนี่นะ
อ้าว
นั่นกินหนาพอแห้งเลย
คือเรื่องดีแท้
มันมาเลยคนกันแน่เว้ย
คนพี่คะ
กระโดดกระเด็นก็ยังมาที่กระโดดเลย
โอ้ยผู้งามแต่เนาะ
มึงแต่ละเสด็จพ่อผู้ให้กันผู้ให้ตะยานกันตะยานปะนี่ลูกเราเมื่อไรดอกพระยาค่ะซอยลูกเนี่ย
ว้าย รับบ่ได้แล้วรับปากเฮ็ดหยัง
ฮะ
ไล่เมาแล้วว่ามีสัจจะ
อยากได้เบาขึ้นแต่สื่อ
นี่บ่ ลูกกระชับผู้ทรงทรง
ว่า
ก็สิว่าเจะของคักเนาะ เฮ้ย เห็นไหมที่หนามาแบบนี้น่ะ หนีกันยังอยู่เด้อ
โอ้ย หนีเนี่ยนะ
ปิ่นทองแม่สิเป็นลมลูกหล่ะ
เอาละเอาละเอาละนั่งลงนั่งลง
เสด็จแม่ใจเย็น
อีปอบนี่โฆษณา
นั่งลง
พี่คะ
นั่งหน้ามา
จ้า
จากได้ อภิเษกสมรสกับปิ่นทองกันวะ
กูอยากได้เป็นผัวจนตัวสั่นแล้วพี่คะ
โอ้ย
ได้ แต่เรามีข้อแม้
พ่อแม่ยังนอกวันนี้เนาะ
เราเห็นเราเจ้า7 วัน
เสด็จพ่อ
เอา
เจ็ดมือ
7 วันยังไหนลูกไม่ได้หักไม่ได้มาเขาเลย
สิได้แต่งงาน
ฟังพอจบสักก่อน
เจ็ดมือเป็นอย่างโอ้ เจ็ดมือพ่อ
เราให้เวลา7 วัน ถ้าอยากอภิเษกสมรสกับปิ่นทองแล้วก็ให้เจ้าไปนำเขามาช่วยเราตามเมืองพระราชวังให้ได้ถ้าทำไม่ได้ถึงประหารทั้งครอบครัว
ว้า
ถ้าทำได้ได้อภิเษกสมรส
พ่อจ๋า
ตายอย่างเดียว
พ่อจ๋าแม่จ๋า
แม่เป็นผัวแต่เป็นเสด็จพี่
สีหน้าน้อง
ตายกันเบิดครอบครัวแน่นอนเลย
อย่าให้มันตายอีก
เขามาสุแม่นมันอยู่หม่องไหนเจ้าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ บอกว่า
ขอพระสุเมนบ่ละ
ฮะ
พอก็เห็นอยู่ละ
เฮ้ยมันอยู่หม่องไหนคุณพ่อ
มันอยู่แถวหน้าเสือกระบือสารคามบุละ
เอามันไปอยู่อย่างแถวนั้น
เอามึงบ่ค่อยได้ยินตีเดี๋ยวนี้
บ่เคยได้ยิน
มันมาจากสี่ละ
ว่า
ฉันคอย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 
ตะวันจะรับเขาพระสุเม
เป็นยังไงอันนี้
ขี่ค่อยออก เขาสูงโคตรว่า โอ้แล้ว
พูดจังไหน
แสดงว่าเขาพระสุเมนมันอยู่น้ำแม่ยายเดือนเพชรอำนวยพร
เออ
โอ้ย
แมนอยู่ละ
ได้พี่คะ ภายใน7 มื้อ อีแก้วสิไปนั่งขอพระสุเมนน้ำมียายเดียนเพชรนำไว้พร มาตั้งแต่งานอยู่หนาเวียงหนาวังให้พระองค์ในเบิ่งพี่
ไปเลยละ
ดี
ถ้าทำได้ได้เอาไปสิแต่ถ้าทำอะไรถูกประหารตะครอบครัวจับไว้
ตาย
ถ้าเบิ่งพี่คะ
ฮะ
พระองค์
อะไร
เฮ้
มั่นใจแล้วมันบ่
ภายใน7 มื้อเด้อ
อย่ามาโซนคิงนะ
เตรียมตัวเป็นผัวอีแก้วได้เลยพี่คะ
ว้าน้ำนาจังเจ้าบัวแก้ว
ฮะ
จ้างไหนบ่ได้เตรียมตัวตายได้เลย
เจ้าน่ะล่ะเตรียมตัวตาย
โอ้ย
จะถืออีแก้วขาของมาหูเมือง
โอ้ย
ฉันคอยรู้ไหมฉันคอยแต่วันลา
โอ้ย
จะลาเขามันจะแม่
เอาแน่
โอ้ยัง
โอ้ยปอบยังไง
ยังวะ ยัง
คนลากพระเจ้าค่ะถามไม่ใช่เดือนเพ็ญมาแล้วมีงานบ่มื้อนี้
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะก้อนนี้แก้วหนามามันจะไปไม่ได้ดูถูกไว้เด็กพระเจ้าค่ะ
ดูถูกว่าไหน
อีก7 มือข้างหน้าพระปิ่นทองเตรียมโตโยนระเบิดทั้งทีเลยพระเจ้าค่ะ
โอ้ย
เจอเด็กเจอ
บอกไปทัวนะเว้ย
โอ้ย
เสด็จพี่เพคะ
อันไหนล่ะ
เจ้าไหนจังเคยว่าให้แก้วไปเอาเขาพระสุเมนผู้ใดสิเอามาได้เพคะเสด็จพี่
ลูกไพ่นาขึ้นมาน้องมักสตี
เมียลูกบ่ดีฮักบ่ดีมักเสด็จเมียก็ได้เนาะ
อันสมมติเพิ่นได้มาล่ะพี่คะ
เอา
โอ้ยเป็นตายอะไรดีกับบ่ได้มาดอกอุ้งอิง
มันบ่มีหรอกมัน
หายากคือหยังนี่
ลูกออกมา
ละมาลูกตอนนั่งแก้วถึงตายายพ่อกับแม่ พระองค์เอ๋ยพระสุเมนผู้ใหญ่แท้ไผ่เล่าสิยกไว้ แต่พระอินทร์ก็ยังยกบ่ได้ไผ่ภาวะภาษาคน
สามเกิดในเมียมาสาม
ต่อให้สุมมีมนต์ก็อย่าหวัง สิทำได้ ข้าแก่ใจ ละบ่ เจ้า สองพอลูกนี่
เสด็จแม่ก็ได้
มันคิดหยังกัน
พี่ทองเอ้ย
เอา คัดสั่นเชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่เขาพักผ่อนดีกว่าพะยะค่ะ
พอซอยได้สมิลาแก้ไขปัญหาด้วยลูกเด้อ
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
พอพักผ่อนก่อน
มันก็จำเป็นแล้วแนวจิตใจอย่างไรเพิ่นพี่เป็นผู้มีเงินโตเป็นเสือไฟน้อยผสมอายดาวพี่ชาย แก้วนั่งตัดสินใจสิได้ง่ายไกลจากเมธิลานั่งสิเดินไปหาหน่วยมานี่ดวงแก้ว มันก็จำเป็นแล้วแนวใจอยากได้เพิ่นพี่เป็นผู้มีเงินโตเป็นเสือไฟน้อยสิผสมอายดาวพี่ชาย ปิ่นทองเอ๋ยเป็นกระวนกระวายถูกดันทวนไฟจีสิจ่าเบาต่อผู้ใด
ยามห่างไกลลับตา สัญญาก็เสื่อมความหมายตัวแปรแทรกซึมโดยง่ายสุดท้ายรักเราขาดกัน ทุกวันสองเราแยกทาง